ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการทำเอ่อโทรศัพท์ Android เป็นตัวรับ Wi-Fi ให้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ จะอ่าลำดับแรกคุณต้องมี Android สักเครื่องครับ นี่ผมเป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับ แล้วคุณก็ แล้วคุณก็เสียบสาย ยู เอส บี ใส่นะครับ ที่ต่อต่อกับคอมอยู่นี่ เสียบใส่ เนี่ยครับ เสียบใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณดูที่อ่านี่นะครับ มันจะไม่มี อินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีทั้ง Wi-Fi ทั้งสายสายแลนเลยนะครับ นี่ อ่าต่อไปเราก็จะมาเข้าที่ ตั้งค่าครับ ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ไอ้ ตรงแชร์ hotspot ทุกคนนะครับ ตรงแชร์ Wi-Fi ของโทรโทรศัพท์คุณนะครับ แล้วก็เลือกเนี่ย ปล่อยสัญญาณผ่าน ยู เอส บี นะครับ แล้วกดเปิดไปเลย ปึ๊บ นี่ คอมมันก็จะขึ้นมาแล้ว นะครับ รอสักครู่ อ่า ทีนี้เวลาคุณจะเลือกว่าคุณจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวไหน คุณต้องมา เชื่อมต่อในเครื่องโทรศัพท์นะครับ มันเชื่อมอยู่ในนั้นไม่ได้ นี่นะครับ ผมก็เชื่อมเป็น Wi-Fi ตัวนี้ ในลองเล่นเน็ตดูนะครับ เราลองเข้า นี่นะครับ ได้แล้ว นี่นะครับ ได้แล้ว นี่นะครับ ไม่ต้องซื้อตัว Wi-Fi adapter เลยนะครับ ก็เล่น Wi-Fi ได้ ครับ ขอบคุณครับ